สวัสดีจ้านี่คือช่องนิภาพร จันทเกตุอ่าแม่แท้งคลอดแล้วเด้อคลอดแล้วมื้อเช้านี่เพิ่นแอบออกคลอดก่อนสองตัวเนาะแม่กุ้งไม่เห็นก่อนกำหนดสี่วัน เดี๋ยวค่อยมาอ่าอัปเดต เดี๋ยวตอนแรงเนาะตอนนี้ก็คือแบตจะหมดแล้ว สิบสองตัวเพศยังไม่นับ อ่าเดี๋ยวต่ออีกตอนแรงเดี๋ยวแม่กุ้งจะมาอัปเดต อ่าอัปเดตต่อตอนเย็น มื้อเช้านี่มื้อเช้านี้เนาะเพิ่นแอบคลอด คลอดก่อนกำหนด สี่มื้อกำหนดเพิ่นกะวันที่อ่ายี่สิบสาม ยี่สิบสามมิถุนาอ่ามื้อนี้วันที่ยี่สิบเนาะเช้าวันที่ยี่สิบมื้อเช้านี้มากะ อ่าคลอดไปก่อนเนาะคลอดเพิ่นคลอดก่อนเพิ่นแอบคลอดเองสองตัว แล้วแม่กุ้งก็มาทำคลอดที่หลัง ก็จะเป็นภาพ สั้นๆเนาะสั้นๆที่อัด คลิปมามาให้เพื่อนๆเบิ่งได้เนาะตอนที่เพิ่นคลอดลูก อ่าอาจจะอ่าบ่ได้แม่นเป็นคลิปยาวเพราะว่าหนึ่งก็ โทรศัพท์แบตจะหมดแล้วก็ อากาศร้อนอบอ้าวเนาะโทรศัพท์เพิ่นก็ เกิดความร้อน เฮ็ดให้อัดคลิปแล้วเพิ่นสะดุดก็เลย อัดเป็นช่วง ที่เพิ่น คลอดลูกอ่ะ จะมีเดี๋ยวภาพประกอบอ่าแม่พันธุ์ตัวนี้ก็ชื่อว่าแม่แท้งเนาะแม่แท้ง <laughs> เป็นหยังคือชื่อแม่แท้งกะจาก เอฟ ซี ที่ติดตามกันมาก็จะรู้เนาะคืออ่าเพิ่นเคยแท้งมาเนาะเพิ่นเคยแท้งมา ก็เลยตั้งชื่อเป็นแม่แท้งแต่ว่าเพิ่นก็ได้ เลี้ยงลูกมาสองสองชุดแล้วเนาะชุดนี้จะเป็นชุดที่สามอ่าชุดที่สาม ชุดที่สาม รอบนี้ก็ได้สิบสองตัว ตัวผู้หกตัวเมียหกอ่าแม่กุ้งนับมึงแล้วเนาะอันนี้ก็คือลูกหมูหลังคลอด ยังไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะเพิ่งคลอดเมื่อเมื่อเช้านี้อ่ะเห็นนี่บ่ ใส่เพิ่นจะเสมอกันแม่กุ้งยังไม่ได้เก็บหอดไอ อันนี้ออกเนาะจากข้างหลังเพิ่น กินนมแม่เพิ่นก็จะโตใสถ้าเกิดนมแม่เพิ่นเพียงพอโตเพิ่นก็จะใสเนาะ แต่ว่าเดี๋ยว อ่าเมื่อเช้านี้แม่กุ้งก็ฉีดยาหลังคลอดให้เพิ่นแล้วล่ะแต่ว่าตอนเย็นแม่กุ้งจะฉีดอ่า ออกซี่เนาะออกซิโทซินให้เพิ่นสองซีซี เพื่อกระตุ้นน้ำนมอีกทางนึง แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกแม่นี่เพิ่นน้ำนมดีอยู่แล้วเพิ่นเคยเลี้ยงลูกมาสองชุดก็คือลูกเพิ่นสวยเนาะ ลูกเพิ่นสวยชุดนี้จะเป็นลูกหมูสามสายอ่ะเบิ่ง สามสายเห็นไหมมันจะเป็นด่าง อืม สามสายเนาะแม่เพิ่นจะเป็นอ่า สองสายเจ็ดห้าอ่ะ เด่นไปทาง ลัดเนาะผู้ใดอยากได้หมูทรงเตี้ยตัน กะล่องอ่าผสมเป็นสองสายเจ็ดห้า ลัดลัดเจ็ดหาเบิ่งเด้อมันจะได้หมูทรงแบบเดียวกับกับของแม่กุ้งเนาะหูเพิ่นจะตั้ง ทรงเพิ่นจะหนาอ่ะนะหนาตัน เวลาผสมเป็นลูกเพิ่นก็ จะ ออกมาเป็นแบบนี้เนาะหูหูหูจะตั้งอ่าหูจะตั้ง ก้ำกึ่ง บ่บ่ค่อยมีหูตกแต่ถ้าเป็นหูตกนั่นก็คืออ่าจะจะเด่นไปทางอ่า แลนแลนเลดเนาะแลนเลด แต่แม่กุ้งมักหมูทรงทรงนี่แหละตันตัน เตี้ยเตี้ยตันตันน่ารักดี นี่ก็คือคลอดเสร็จเรียบร้อยน้องลกอิหยังก็คือออกแล้วหมดแล้วเนาะก่อนกำหนดสี่วันปกติอ่ะนี่ละหมูในฟาร์มแม่กุ้งก็จะมัก แอบคลอดลูกแบบนี้ล่ะ มื้อวานนี่ที่แม่กุ้งมาเฮ็ดคลิปไป จิ้มเพิ่นก็ยังบวมเนาะบวมอยู่บวมน้ำ แม่กุ้งก็นึกว่าเพิ่นจะบ่คลอดง่ายแต่ว่า พอมามื้อเช้านี่เพิ่นคลอดไปแล้วสองตัวเนาะสองตัว ตัวนี้ก็คือไม่ได้ล้วงไม่ได้อะไรเนาะแม่นี้ไม่ได้ล้วงไม่ได้อะไรเลยปล่อยเพิ่นคลอดเอง ปล่อยเพิ่นคลอดเอง ธรรมชาติเลยเพราะว่ารู้สึกว่าก่อนหน้านี้เพิ่นก็มีอ่าการแท้งล่ะก็เลยบ่อยากจะ เฮ็ดกระทบกระเทือนกับมดลูกเพิ่นหลายเนาะก็เลยให้เพิ่นคลอดเองอ่ะแบบธรรมชาติของเพิ่นไปเลยอ่ะเฮาก็เบิ่งเนาะแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็เพิ่นคลอดสองตัวแม่กุ้งก็ฉีดยาอ่าออกซิโทซินให้เพิ่นสองซีซีเนาะ เพื่อเป็นการ ให้เพิ่นอ่าช่วยเพิ่น คลอดอ่าช่วยช่วยในลมลมเบ่งแล้วก็อ่าให้เพิ่นคลอดให้เสร็จเร็วๆ ก็นี่ล่ะ ไหลออกไหลออก <laughs> ไหลออกไหล อ่าคลิปนี้ก็มาอัปเดตเนาะหมูแม่แท้งก็คือคลอดเสร็จเรียบร้อย สมบูรณ์แข็งแรงไม่มีลบเนาะสิบสองตัวเป็นลูกหมูสามสายลูกหมูชุดนี้ก็ สอบถามลูกค้าแล้วเนาะลูกค้าทางสกลนครก็รับเนาะรับ รับแล้วเนาะ อ่าคุยกันว่าเดี๋ยวเพิ่นจะโอนมัดจำมาให้แม่กุ้งวัน เสาร์อ่าวันเสาร์ กะราคาเก่าตัวละหนึ่งพันบาท โอ้ยคือหนาว เดี๋ยว เดี๋ยวจะได้เปิดเอ่ยเดี๋ยวเพิ่นเอาผ้ามาลองเพิ่นเนาะ อ่ะเดี๋ยวจะได้เอาผ้ามาลอง อ่าตัวละหนึ่งพันบาทก็คือ เต็มเดือนเนาะแล้วก็อนุบาลให้อีกเจ็ดวันอ่าอนุบาลให้อีกเจ็ดวันแต่ลูกค้าจะรับที่อายุสี่สิบห้าวันก็จะบวกเป็นราคาอาหารอ่ะหลังจากสามสิบอ่าสามสิบเจ็ดมื้อไปแล้วก็คือบวกเป็นราคาอาหารไปเลยเนาะเพราะว่าลูกค้าต้องการไซส์ใหญ่ก็คือไซส์สี่สิบห้ากิโลโอ้ไซส์สี่สี่สิบห้ามื้อ <laughs> ลูกค้าต้องการไซส์สี่สิบห้าวันเนาะไซส์สี่สิบห้ามื้ออ่ะก็จัดให้เลยผู้ใดต้องการอีหยังก็บอกเดี๋ยวแม่กุ้งจัดให้เนาะอ่ะคลิปนี้ก็มาอัปเดตนะ หมูแม่แท้งก็คือคลอดแล้วเนาะ มื้อนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่กุ้งนิภาพรจันทเกียรติเรื่องหมูหมู เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวจะเอาความน่ารักของลูกหมูชุดนี้ละมาให้เบิ่งเนาะพัฒนาการความสมบูรณ์แข็งแรงของเพิ่นว่าจะเป็นจังใด คลิปนี้ก็ สวัสดีจ้า